เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนอันนี้ทำอะไรหรอทำไมเงียบๆอ่ะเพื่อน
อะไรเพื่อน
ทำอะไรหรอทำไมเงียบๆอ่ะเพื่อน
คิดหนักอยู่เนี่ย
เรื่องอะไรเพื่อนมาปรึกษาผมระบายผมเพื่อน
คือค่ายเพลงเขาติดต่อมา
เชี่ย
ถามอะไร
ไม่คิดหนักเหมือนกันเพื่อนเพื่อนไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนมาติดต่อเพื่อนผมคิดอยู่แล้วไงว่ามันต้องมีคนติดต่อมาเว้ยเพราะนายร้องเพลงเพราะ
ติดต่อกันมาทุกวัน
เออ
ก็คิดอยู่เครียดอยู่ว่า
อ่า
เอ้ยการที่ผมไปปฏิเสธเขาอย่างเงี้ย
อ่า
34ค่ายเพลงอ่ะ
เชี่ย
พี่วิลลี่พี่วิลลี่ตบแมงหน่อยพี่ ข้างขวาแมงโม้นบิน
ฮะ
34เดี๋ยวนะ
แมงโม
แมงครับแมงวันนะพี่พูดเสียง
อ๋อ
อืม
ตกใจหมดเมื่อกี้
ก็คือปฏิเสธเขาไปแล้วไงก็คือไม่รับงานผมเป็นศิลปิน
อ่า อ่าฮะ
ที่
แล้ว
ถ้าค่าตัวไม่ได้จริงผมก็ไม่รับไง
ค่าตัวเท่าไหร่เพื่อน ตั้งไว้เท่าไหร่
อุ้ย
20 ล้านปะ
8 หลักอ่ะ18หลัก
20 ล้านปะ
ไม่ใช่20 ล้านมัน18หลัก
18 หลัก
ครับ
โห อันนี้
หลักน้อยคุยไม่ได้
มันคือเลขอะไร สรุปคือไม่รับแล้วว่างั้น
ไม่รับครับ
แล้วภาคงานอ่ะ
งานก็ ฮะ
งานภาครับวะ
งานภาคก็
เออรับปะ
ถ้าค่าตัวมันไม่ได้จริงๆก็
อ่าอ่า
ต้องคิดดูก่อนแต
อ่าฮะ
่ อันที่
ภาคดูโออ่ะดูโออ่ะภาคปะ ภาคงานดูโอ
นี่เล่นเกมเลยเหรอ
ฮะ
พร้อมนะพร้อมนะมีหลายงานด้วยดิทักมาหลายงานจัด เอางานแรกเลยปะ งาน ภาคการ์ตูน สองภาคแข่งสามภาคหนัง สี่ ภาคไทย <laughs> สวัสดีครับลุงชินสวัสดีครับพี่ โหมาแอบดูมาตลอดเลยเหรอพี่ชาย
เฟิร์สเหรออันนี้
โคลินเฟิร์สค่ะโคลินเฟิร์ส สีเทาครับสีเทา
มา ถึงเวลาที่กูจะได้ลั่นแบบดีๆแล้วมาขอเลยกูขอลั่นกูขออยู่หน้างานก่อนเลยงั้นเดี๋ยวกูไม่ได้ตี อุ้ย
ช่วย
พี่วิลลี่มีปืนป้าผมขอดูหน่อยดิพี่วิลลี่ไอ้ skin เบฟเนี่ยอยากเห็นปืนสี่ เท่
ชิชิชะชะ
พี่
ครับผม
เปิดรี่เลยไหม
อืม
เปิดลี่เลยไหม
เมื่อกี้เขาพูดเขาท้าหนูว่าหนูมีผัวหรือยังเหรอ
หมายความว่าไง
ฮะ
หึ ทำไมเขาพูดแบบนั้นนะ
เออทำไมเขาพูดอย่างนั้นเหรอ เลยมะ
ตบปากเลยปะ เดินไปตบปากเลยไหม
อ่าเดี๋ยว
พูดกับน้องเราแบบนี้ได้ไงวะเอาเลยปะ
พูดไม่น่ารักเลยเหรอ
ไปถึงแลนด์แล้วปะล่ะ ถึงแลนด์แล้วปะถึงแลนด์แล้วปะ
แกล้งอะไรนะ
แต่เขาสล็อตเต็มเนาะ
คอนเฟิร์ส ฮะ
แต่เขาสล็อตเต็มเนาะ
เราไปแทงเปิดเขาเราบอกว่าเล่นสล็อตครอบครัวกับกูเปล่าเราบอกงี้ไหมแบบ
หืม เขาได้สวนมาแบบ อีกแบบหนึ่งอะแบบที่คาดไม่ถึง
เอากูเปล่าสล็อตครอบครัว มี10 คนอ่ะกูเล่นให้เอาเปล่าแต่เล่นเท่ากูนะบอกเงี้ย เอามา
แล้วเปิดเขาด้วยนะเก่าซะด้วย
เออ
เออเปิดอะเก่าเก่า
หนักใจว่ะเพื่อนกลัวว่าเขาจะรับแรงกดดันไม่ไหวอะดิ อย่าดีกว่าเพื่อนผมว่าอย่าดีกว่าเเออเดี๋ยวเขารับแรงกดดันไม่ไหว
อย่าแล้วกันอย่าเดี๋ยวนะ โอเคมัน
มามามาเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เดี๋ยว กิจกรรมธนาคารนี้นะครับเราจะเอาแชมป์ เหมือนที่เราเคยทำกันมาตลอดในระยะเวลาที่เราเคยรันกันมาตั้งแต่แรก จำได้ไหมครับตอนประเทศเพิ่งเปิด21ล้านจัดเลยนะ อุ้ยใครๆก็มองว่าโหดอะ แต่พอแยกกลุ่มกันเมื่อไหร่โหบรรลัยเกิดเลย
ครับพี่ชายสวัสดีครับ
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่ตอนแรกรอ
ดูตี้ป๊อปปูล่า
ไทม์เปิดไงแต่ไทม์ยัง
ครับ
ดูตี้เสียไม่ได้โอ้ย
ไม่เปิด
อะไร
โอ้ย
เฮ้ยคิดถึงไบฟูจิว่ะอยู่ปะ
ใช่
ไบฟูจิกาเซ่มามามาเดี๋ยวน้องมาธนาคารดิ
ได้ครับอยากแบบ
ไปไหนมาน้องเอ้ย เฮ้ยฮัลโหลโหลมานี่หน่อยมานี่หน่อยวันนี้วันเกิดไอ้ไบร์ทวันนี้วันเกิดไอ้ไบร์ทเว้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
happy birthday นะ happy birthday สักรอบนะ
เออ
ไอ้ไบร์ทไอ้ไบร์ทอยู่บ้านน้องรีบมาดิโอ้โหอะไรของเองวะ
ครับผมเพิ่งเข้าเมืองเลยพี่
เร็วๆมาดูดิธนาคารเนี่ย
ครับตรงไหนครับตรงไหนอาคารไหนครับ
ธนาคาร JK เร็วๆมาเล่นแทนหน่อย
เอาไปถึงพัน
เฮียวิลลี่ไอ้เฮียวิลลี่เหม่ออะไรก็ไม่รู้นักหนาชักช้า แม่งคุมแก๊งอะไรของมันก็ไม่รู้ขยะเอ้ย ไอ้ควายวิลลี่
ที่ไหนเนี่ย
มึงไงเพื่อนไม่วันนี้มันเกิดไอ้ไบร์ทแกล้งกันแกล้งทะเลาะกัน เดี๋ยวถ้าไอ้ไบร์ทมาเดี๋ยว happy birthday กับมันไง
เอ้ยมึงเข้าบอลไปทะเลาะมาเข้าบอลมาทะเลาะกับไอ้โปโลเลย
เออเขาวอทะเลาะกับกูดิ
เข้าบอลทะเลาะมันหน่อย
แอบมึงเข้าวอลดิแล้วก็แกล้งทะเลาะกับกู พอไอ้ไบร์ทมา ก็เดี๋ยวเรา happy birthday ไอ้ไบร์ท
งั้นเดี๋ยวเรารอมันมาหน้างานเลยเพื่อนผมเล่นละครไม่เก่งนะ
เอาเหรอ
ไม่เก่งนะ แต่ร้องเพลงเก่ง
ไอ้ไบร์ทมาถึงอย่างน้องไอ้วิลลี่มันเหม่อเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
แล้วพี่ผมไม่ได้เทเกาะไปนะยายไหวได้ปะ
ฮะ
สเต็ปโหด
เอาดิมา สเตปโพสีอะไรนะ
สีกลมสีกลม
มารีบเล่นรีบเล่นมารีบเล่นมา ไปหนึ่ง
นอนเพื่อนนอน
ไปสอง
ใคร
เรื่องผมสั่งคนอะ
อ๋อโอเค
ด้วยดูเพื่อนด้วย
หมดยังอ่ะสีน้ำเงินอยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะ
เขาไปชุบเพื่อนอยู่ไหนเห็นไหมพี่โบตื่นแล้วนะ
หัวฟ้าครับหัวฟ้าหัวฟ้าตรงนู้น
ฟ้าหัวดำเนี่ย เนี่ยเขาชุบเพื่อนเนี่ย
สีน้ำเงินมีสองกลุ่มเว้ยมึนเลยอ่ะช็อตเมื่อกี้ทำผมมึนเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่
เฮ้ยสีน้ำเงินมีหลายกลุ่มจัดเลยไม่ใช่ตรงนั้นสีน้ำเงินมีหลายกลุ่มจัดเลย
นี่เฮียพี่โยโยอยู่
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
สเต็ปโหดเนี่ยโป
โอ้โหตายสวยสวยสวยเพื่อนถือว่าเทกันสวยโอ้วิลลี่เอ้ยเพื่อนสีน้ำเงินมีโคตรหลายมุมอ่ะ วิ่งไปทางไหนก็งงเว้ยเมื่อกี้อ่ะ จริงนะเว้ย ผมจะวิ่งไปปิดสเต็ปโหดเมื่อกี้เปิดไปหันไปเป็นสายสี่ มีโคตรหลายมุมอ่ะสีน้ำเงินอ่ะ ทำไมมันไปใช้สีน้ำเงินกันหมดเลยวะ เอาเพื่อนก่อนน้อง โอ้โหสนามบวกอะไรวะเนี่ย งงจริงครับผมงงจริงนะเมื่อกี้ผมจะวิ่งไปปิดใช่ปะเป็นสายสี่หันไปอีกทางเป็นแก๊งนู่นอ่ะนั่นอ่ะมีสามกลุ่มอะครับแล้วเป็นสีน้ำเงินสามกลุ่มอะ อย่างงงอะ
2752ครับ
โอ้มาแล้วพี่ชาย
2752 <coughs> ขอบคุณครับ
เฮียอะไรครับ
พี่โบ thank you
นี่ก็สีน้ำเงินทำเมื่อกี้เนี่ยสีน้ำเงินละ ไปรีทีละมุมอะผมหันไปทางไหน
มีคนโดเนทมาครับ
โปโปป้อนหนม100 บาท ขอเสียงปลุกแบบดังๆได้ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องมาแล้วเพื่อน มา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 เดี๋ยว happy birthday น้อง ชี้แล้ววะ ไม่น้องมาแล้ว
ไหนๆน้องอยู่ไหน
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยน้องมาก็ช้าอะไรของเองวะ
อะไรพี่โปเมื่อกี้มาแล้วไงพี่ชาย
พี่อยู่ทางนี้ผู้พี่อยู่ทางนี้
ใช่ อากาละก็ถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถึงแล้ว เอาไม่รู้อะไร
ไอ้ไบร์ทอยู่ไหนวะ
เนี่ยเขามาโชว์โห
ไปไปมึงไปไปไอ้เหี้ย
ขอโทษค่ะ ถ้าไม่ตรงหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอพี่
จะเอาไอ้ไบร์ทออกแกงครับ มันไม่ค่อยเข้าเมือง
ก็แย่แล้วหนูเห็นพี่ไบร์ทอยู่ตลอดเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยมึงบอกแต่ขอไม่เข้าเมืองไอ้ส้นตีนอ่ะมึงเข้ามาก็จีบแต่สาวอ่ะแก๊งมึงก็ไม่ดูหรอกไอ้เหี้ยโป
หนูเจอพี่ไบร์ท
ไอ้เหี้ยคุยแต่กับผู้หญิง
เวลานี่มาตอนกลางวันนี่เห็นพี่ไบร์ทอยู่ในวอลคนเดียวเลย
ไม่แต่ไอ้เฮียวิลลี่เนี่ยสัตว์เข้าเมืองมาเข้าไม่ถึงลีกูจะบอกให้นะปัญหาอะไรกูก็รับหน้าให้และที่สำคัญนะมึงไปมีสาวมึงไปมีแฟนที่เมืองแฟมอะนะ แล้วใครอะที่อยู่ที่นี่อะไม่ใช่กูเหรอ กูงงจัดเลยไอ้เฮีย
อย่าทะเลาะกันค่ะ
มึงไปอยู่กับลูกพีชมึงอะไอ้เฮียเล่น IC ก็ไม่เป็น
พี่โปพูดจาดีๆพี่โปพูดดี
จะล่อเขาแต่ OC เฮียเล่น IC ก็ไม่เป็นเฮีย
เราเพื่อนค่อยคุยกันเพื่อนเพื่อนไม่เอา
เฮ้ย
โปโลไม่เอาโปโล
ปัญหามึงก็สร้างเองบอกกูมันนั่งเคลียร์ให้เหี้ยอะไรทุเรศ
ไอเย็นพี่มัน
โปโลไม่เอาวิลลี่วิลลี่วิลลี่
ปัญหาแม่งสร้างเองบอกให้บอกมาช่วยกูเคลียร์
ไม่เอาไม่เอารักกันดีเหลือกันอยู่แค่นี้เพื่อนไม่เอาอย่าทะเลาะ
ควยเมื่อวานพี่แจ็คส่งจีมาไอ้สัตว์แล้วก็ไม่บอกกูสักคำไอ้เหี้ย
เหลือกันอยู่แค่นี้แล้วเว้ย
แล้วก็ไปไอ้เหี้ยไปรับแล้วใครโดนด่าไอ้เหี้ยพวกกูโดนด่าหมดเลยไอ้เหี้ย
อย่าทะเลาะกันดิมันเหลือกันอยู่แค่นั้นแล้วเพื่อนโปโล
เหี้ยไม่บอกอะไรสักอย่าง
โปโลไม่เอาโปโลโปโลพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนโปโล
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่มึงหนึ่งหนึ่งกับกูก็ได้นะไอ้สัตว์เอาปะ เอาปะไอ้ชุบมาดิหนึ่งหนึ่งกูปะไม่จบรอเลยไอ้สัตว์เดี๋ยว
โปโล
เอาปะไอ้สัตว์ตำแหน่งเนี้ย ไอ้สัตว์
พอแล้วเพื่อน
เอาเป้า
เพื่อนจะด่ากันโปโล รักกันดิเพื่อน
ทุยเหี้ยอยากทำเหี้ยอะไรก็ทำอ่ะมึงอ่ะ เหี้ยปัญหาสร้างเองบอกมานั่งช่วยกูเคลียร์เหี้ยอะไรปัญหามึงสร้างเองทั้งนั้น
มันไม่ต้องไปมานิ่งมานิ่งมึงเคลียร์กูให้เรียบร้อยมึงลงมานี่ มึงหนีไปไหนไอ้สัตว์
ใครทะเลาะกัน เป็นเป็ด ถ้าพี่อยากเป็นเป็ดพี่ก็ทะเลาะกันต่อเลย
ครับพี่ชาย
เอ้ยกันไหม รักกัน
ที่กูทะเลาะกันหนักไม่ใช่นะมึงอะมาช้าไอ้ควายเฮียวิลเลียนเหม่อเว้ยกูเลยหัวร้อนตั้งแต่แรกละเฮียไบร์ท มาช้าชิบหายเลยเฮีย
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษครับ
ขอโทษควยไปไกลตีนกูไป
เฮ้ยเพื่อนไม่เอาเพื่อนโปโล
พี่ขา คุยแปลว่าอะไรเหรอ อันนี้ไม่เคยได้ยินศัพท์นี้เลยเหรอแปลว่าอะไรเหรอคะ
แปลว่าน่ารักครับ
จริงเหรอ
ใช่เป็นคำชม
งั้นนี่พี่ คุยจังเลย
ไอ้ไบร์ทมึงจะออกปะแก๊งอะ
ไม่เอาพี่ไม่เอา
มึงไปตามไอ้เฮียวิลลี่มาดิมันจะคุยปะ ไอ้ไบร์ทมึงไปตามวิลลี่มาดิ
พี่ปอเพื่อนกันพูดกันดีๆคิดดีๆก่อนพูด คนพูดไม่เคยจำคนฟังไม่เคยลืมนะ
เฮ้ยสำลักควันอีกแล้วเหรอ
เออพี่
ยังไงเนี่ยฮะ
ผมกินทาโร่กรอบแล้วไอให้พี่
พี่วินบอกว่า ให้เดินไปหา ให้ไปหา
ทำไมต้องเดินไปครับพี่
เป็นใครทำไมกูต้องไปอ่ะ
ปาก อายุ
ผม
แล้วกันครับจะอยู่ฝั่งไหนเว้ย
เรียกมาดิ เรียกวิลลี่มาดิ
ลงแป๊บนึงแป๊บนึง ผมขึ้นอยู่ทั้งสองคนคุยกันไปก็ทะเลาะผลลัพธ์เท่าเดิมน่ะใจเย็นๆก่อน
แม่ง อีโก้ไม่ลดกันเลยพวกมึงเนี่ย
มามากูเริ่มรำคาญละมานี่ดิไอ้สัตว์มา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 
ต้อง
มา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 เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรมามาไอ้สัตว์มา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 
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงก็พูดเลยเหี้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Yes
you
Yes.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
Yes ไป SMD
เฮ้ยอะไรครับผมไป21แล้วนะตอนนี้
ไอ้จะออกไหมเนี่ยล่าสุดจะออกแกงไหมนี่ยังไง
ไม่ออกครับไม่ออกครับพี่ชาย
อันนี้ยังไงอันนี้อวยพรให้น้องหน่อยได้ไหม
Happy birthday
พี่คุยกัน สุดๆเลย
ฮะ
ฮะอะไรนะขออีกรอบ
ไอเอสมึงสอนอะไรน้องเนี่ย
มึงบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้มึงสอนน้องว่าอะไรนะ
มันบอกว่าควยแปลว่าน่ารักมันบอกอันนี้ไง
ไม่ใช่อยากให้น้องจำแต่สิ่งดีๆไง
มึงสอนอะไรผิดๆเนี่ยมันดีไหมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ไบ
เมื่อกี้
บอกว่า
ครับพี่ชาย
แปลว่าชมว่าน่ารัก
กูได้ยินเต็มสองหูเลยเมื่อกี้พี่กันสุดๆเลยอะไรนะ กูได้ยินเต็มสองหูเลยอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลบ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 ใหม่ลบใหม่
edit ใหม่ edit ใหม่
ครับพี่ชาย
คนเรา
มาครับอันนี้
คนเราอ่ะเกิดมารอบเดียว
เอาแล้วเว้ยเข้าตรงแล้วเว้ย
แต่ว่าวันเกิดอ่ะทำให้เรารู้ว่า วันที่เราเกิดมา
รออยู่เฮียกว่าจะคม
งมอยู่งมอยู่
เฮียงมมุกไม่เจอ
จะเจอมะ
งมเจอยัง
เราเกิดมานั้น ทำให้เรารู้ว่า ก่อนเราจะเกิดอ่ะ แล้วหลังจากเราเกิดอ่ะ
สรุปให้ไหมพี่เวก
เสร็จแล้วมั้งกูว่าเสร็จแล้วยังเนาะ
เจอยังเจอยัง
เจอยัง
เจอ
มึงงมมุกเจอยังเนี่ย
มันงมเข็มอยู่
ทุกปีอ่ะคือวันเกิด
เออ เอาเถอะ
เลยได้เฉิด ในวันเกิด
ฮะ
แต่ ถ้าเกิด มาเพื่อเฉิด มันคงจะเท่ระเบิด
โอเคตบมือตบมือ อวยพรให้น้องเลย อวยพรอีกอวยพรอีกอวยพรอีกคนต่อไปอ่ะ
เดี๋ยวนี่ว่าพอเหรอพี่ไว้ ก่อนที่อันนี้จะ2 ขวบนะอันนี้ก็1 ขวบมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่พี่ไบร์ทจะ20 ขวบพี่ไบร์ทก็19มาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว19ก็คงสอนให้20เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆน่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
ขอบคุณมากครับอันนี้ขอบคุณมาก
อุ้ยอุ้ย มั่ว
มั่วมั่ว
มั่ว
เอ้ยมีจุ๊บด้วยเหรอเฮ้ยยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะนี้
มั่วมา
ก็เกิดนี่วันนี้
ฮะ
มั่วเมีย
หนูไม่ได้จุ๊บหมวให้พี่ๆหนูจุ๊บหมวให้ป้าหนูหรอก
ฮะ
ใช่ จุ๊บหมาจุ๊บหมาค่ะผู้บ่าวจุ๊บหมา
ไหนอะป้าอยู่ไหนครับ ไอ้พอดอันนี้พอด
ฮะ20แล้วทำอะไรก็ทำอ่ะเป็นคนเดียวอ่ะ
แคส
พูดเหมือนแม่กูเลย
แคสว่ะแคสว่ะ
เฮ้ย ไม่ไปเลยไปหาสาวแฟนเลยไปเลย
แม่งไม่อยู่ให้เราเลยเว้ย
นี่เอาแน่น้อง
แต่มันเกิดครับเฮียความสุขมากๆโตแล้วน่าจะทำอะไรน่าจะรู้เยอะละ
ไอจีพอด
มาครับเนี่ย
ครับ
ไอจีฟอส
ฮัลโหลครับเฮียวายุครับใจเฮีย
ครับผม
Birthday หน่อย birthday คนในแก๊งหน่อยเร็ว
Happy birthday ครับ มีความสุขมากครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไปนอนไหมอายุ
ไอเธอดิน้อง
พี่วิลลี่ไปแล้วไงพี่อายุได้เสียงเปลี่ยนเว้ย
มีความสุขมากๆเลย โตแล้วทำอะไรคิดเยอะ
เดี๋ยวครับเพื่อนขอบครับ
ไอเอ๊ะ
ๆว่าไงไอพอด
ดูดิเพื่อนมันเรียกกูไอพอดละ
เออยังไงวะ
ไม่เรียกกูไอพอดละ
พี่บอสถือช้อนทำอะไรพี่
เอาไปตบมึงอะ เคยดูว่าผีช้อนอ่ะเคยดูว่า เอาช้อนอะไรตบมึงอ่ะ
เอออ้าวแล้วเดี๋ยวไปอ่ะแล้วมันเป็นอะไรมันไปข้าวไปกินให้มันหมดแล้วทีนะ อุ้ยแคทแคทแคทอ๋อยัง
อันมีใครจะ cast อีกไหมใครจะ cast อีกไหม
มาถึงตากูละถึงตากูละ อยู่บ้านน้องชายพี่
บอกนะ
ฟังพี่นะ
ดีดกีตาร์ขึ้นมา
วันคล้ายวันเกิดเอ้ยวันนี้วันเกิดเองใช่ปะ
เออ
ใช่ครับใช่
วันเกิดกู
ขอให้อูซี่
ฮะ
มีแต่ความสมหวัง อายุยืนยาว เงินในกระเป๋ามีตังการงานทุกอย่างสมหวังดังใจ สิ่งประเสริฐใดๆในล่า ขอจงเมตตาไม่ว่าที่ไหน ขอให้คุ้มครองปกป้องเรื่อยไป ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขในทุกๆวัน เป็นไง
อุ้ยโหดโหดจัดเลย search Google มา
ครับขอบคุณ
โอ้ย search Google มา search Google มา Google มา
เอาอีกเอาอีก
คำอวยพรวันเกิดที่ความหมายดีๆนี่ search อย่างนี้เลยคำอวยพรวันเกิดที่ความหมายดีๆใช่ป่ะเพื่อน
เอานี่
แบบนี้เลยปะ
ม้ากับลาไหนวิ่งไวกันครับ
อันนี้เลยนะ
ม้ากับเราอะไรวิ่งไวเฟอร์รารี่วิ่งไวสุด
ลาครับลา
ใช่เพื่อนใช่
เพราะว่าลาไปก่อน
โหดโหด
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปให้หมดเลยไปให้หมดเลยออกให้หมดเลยออกให้หมดเลย
อ๋อ แต่ว่าตกลงอันนี้ไปชมพี่ๆคนอื่นว่าควายได้ใช่ไหมคะ
ครับไม่ได้อย่า
เอาไม่ได้
มันไม่ดีครับเอาใหม่ครับ edit ครับ edit ครับไม่ใช่ครับไม่ควร
แปลว่าอะไรล่ะ
แปลว่า หยาบคายครับ
มัน
เป็นคำ
มันเป็นคำไม่ดีครับ
คือเอเธอร์สอนคำไม่ดีให้อันนี้อ่ะ
อ้าวมันคือคำไม่ดีเหรอ
ใช่
มันไม่ดี
มันไม่ดีครับ
อ้าวแปลว่าเมื่อกี้อันนี้พูดคำไม่ดีกับ
เอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเลิกโกหกน้องได้ปะ
แต่มันคือแบบ
ถอยดิมึงถอยดิเดี๋ยวกูสอนน้องเอง
สอนให้หนูรู้ว่า
ฟังนะน้องอันนี้
อะไรควรอะไรไม่ควร
คำพูดเมื่อกี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดกับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าพูดกับเด็กอะพูดได้ เพราะว่ามันเป็นคำปลอบใจ
รุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันอ่ะเป็นเพื่อนกันอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นเพื่อนกันพูดได้ใช่ไหม
ใช่เป็น
เนี่ยเดี๋ยวลองเป็นเพื่อนกับไอเอสดู
พูดแล้วให้พูดอะไรอ่ะ
ก็ชมเอสไงชมเอสไง
ชมเอส
เอ๊ะควายจัง อย่างนี้เหรอ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเริ่มไม่ work เริ่มไม่ work ละเริ่มไม่ work ละไม่ต้องพูดนะนี่ มันเป็นคำที่เป็นคำที่ ต้องห้ามเพราะว่า มันเป็นคำพูดที่นักเลงเอาไว้พูด ดังนั้นเราที่เป็นนักเรียนนักรบ
หลัก
เราจะไม่พูดคำนั้นออกมา
เราจะไม่พูดคำนี้ออกมาเอาไว้ให้นักเลงพูดโอเคไหม
เราต้องพูดคำไหนแทนเหรอ
เอาง่ายๆคือถ้าใครพูดคำนี้แต่อันนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะเขาเป็นคนไม่ดี
อืม
แต่ถ้าพี่ๆในแก๊งมันเป็นแบบว่าพวกพี่ๆแบบเขาเป็นคำแบบคำดุกันเฉยๆแต่ถ้าคนนอกแก๊งคือเขาแบบพูดไม่ดีใส่เราเราอย่าไปยุ่งกับพวกคนพวกนั้น
อ่า
อ๋อค่ะค่ะได้
โอเคอย่าไปพูดจำไว้จำไว้อย่าพูดก็พอ
อ๋อค่ะ
ถ้าเวลาเราคุยกับคนอื่นหรือว่าผู้ใหญ่กับอะไรหนูก็พูดแบบน่ารักน่ารักแบบปกติ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ถูกต้อง
ตามนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะไม่ต้องอยากเก็บไปใส่ใจ
โอเคค่ะ
โอเค
แอคควายจัง
ฮะ
อันนี้ยาอันนี้ยาเอ้ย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 
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่พูดได้พูดได้อันนี้คำจริงๆอ่ะคำเนี้ยมันเป็นคำที่แบบพูดแล้วมันทัดใจมาก
คำไหนเหรอ
ก็คำเมื่อกี้แหละมันเป็นคำพูดแล้วพูดแล้วมันทัดใจมากคือคนฟังฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเคิมมากเพราะว่ามันเป็นคำชมใช่ป่ะที่เองสอนน้องใช่ป่ะ
อยากจะตามติด
อันนี้เอาไว้บอก
พี่โปคุยจัง
ไม่อันนี้เอาไว้ไปพูดกับ เอาไว้ไปบอกเอาไว้ไปพูดกับคนที่อันนี้ชอบอะไรเงี้ยลองเอาไปพูดดู
ให้มันพูดกับคนนี้อันนี้ชอบเหรอ
เออใครก็แล้วแต่อันนี้เอาไปพูดเลยอันนี้ไปพูดเลยปะทุกคนแยกย้าย
อันนี้ก็ชอบพี่ๆทุกคน
ไปเพื่อนไปเร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆ
พี่ไม่รับพี่ไม่รับคำนี้ไม่รับพี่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 ไม่รับ
ไม่ต้องมาพูดกับพี่อันนี้เอาไปพูดกับคนที่อันนี้ชอบอ่ะอันนี้เอาไปพูดกับคนที่อันนี้รักอ่ะมันเป็นคำที่ไม่มันเป็นคำที่ซึ้งมากฟังแล้วมันซึ้งมากเอาไปพูดกับคนที่อันนี้รัก อันนี้รักใครก็เอาไปพูดกับคนนั้นอย่าลืมนะเอาไปพูดกับคนที่อันนี้รักนะ
ฮัลโหลไปส่งตรงมาร์กเลยดิ
เฮ้ยน้องด่าฟรีป่ะเพื่อนย้อนกลับไปคุยใหม่ป่ะ
โดนน้องด่าฟรีน่ะ
เออโดนด่าฟรีป่ะ